โอ้ย ไม่มีใครเลยอ่ะ
ปล่อยเขาไปสิลูก ใครเขาจะไปไหนก็ปล่อยเขา ฟังพ่อนะลูก โลกเราก็แบบนี้นะ ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที ตัดสินคนที่ภายนอก พ่อมองหนู พ่อมองด้วยตา พ่อมองลูก พ่อสัมผัสหนูด้วยใจ ทำอะไรกับพ่อเนี่ย หนูจงจำเอาไว้นะลูก คำพูดของคน ที่เขาว่าร้าย ก็เปรียบเสมือนแค่ลมผ่าน ประเดี๋ยวคำพูดร้ายๆมันก็จะพัดผ่านไป แต่หนูเหมือนอะไรรู้ไหมลูก หนูเปรียบเสมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง สำหรับพ่อ หนูให้ทั้งที่บังแดด หนูให้ทั้งอากาศบริสุทธิ์ ที่นี่ มีแต่คนรักหนู ไม่ว่าต้นไม้ต้นนี้ จะเจอพายุสักเพียงใด จะเจอทั้งลมจะเจอทั้งฝน พวกเรา ทีมงานบ้านบารมี FC ที่รักหนูทุกๆคน จะเป็นกำแพงป้องกันให้ต้นไม้ต้นนี้เสมอลูก ใจแล้วว่า ของแบบนี้นะ ไม่สัมผัสไม่รู้หรอก พ่ออยู่กับ มัสวินมาเนี่ยนะ ทั้งบวช ทั้งเรียน มันยังเหลืออยู่อีกหนึ่งงาน รีบๆสร้างหลักสร้างฐาน แล้วแต่งงานกันซะลูก
โอ้โห โอ้ไม่ได้ร้องไห้เลยนะ เราไม่ได้ร้องไห้เลย เราไหวอยู่แหละ กลับก็ได้ บ๊ายบายห้ามร้องไห้นะ บ๊ายบาย ไปแล้ว